สวัสดีครับ วันนี้ อยู่กับผมกับจอมพล ทันจิโร่ XD เช่นเคย วันนี้ผมก็จะมารีวิว Sour Candy นะครับ Sour Candy นี่ครับซื้อสินค้า Sour Candy บลูเบอร์รี่ลูกอม เปรี้ยว กลิ่นบลูเบอร์รี่ ยูจี ยูจีน อันนี้ผมแกะกินไปแล้วครับเม็ดหนึ่ง แต่วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ นี่ จะเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวขอ รอแป๊บนึงนะครับ ถามว่าอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่บ้านยายครับ อยู่ที่บ้านยายผมเอง อยู่ใกล้ๆบ้าน ผมเลย จำได้ไหมครับที่ผมรีวิว อันเนี้ย รีวิว เทโต้ แล้วก็รีวิวชีสแท่ง ดีก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองชิม รสชาติก็เปรี้ยว รสชาติเปรี้ยวมากเลย